สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอตอนดึกนานแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัดคลิปซะหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดูทีวีค่ะ ดูข่าวพี่น้องเบิ่งข่าวอันที่เขารบกันนะคะ ชายแดน กัมพูชานะคะ โอ้หารนะคะนั่นนะคะ อันนี้ตีอันนี้ล้อมคอกให้น้องเดเนียลสูงขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ daddy ของเขากำลังกินข้าวนะคะเดเนียล say hi เดเนียล you say hi โอ้เดเนียลเล่นของเล่นค่ะ นี่ไงของเล่นของเดเนียลนะ เอาหมอนเอาผ้าห่มอะไรกันไว้หมดเลย เดี๋ยวเขาจะตกค่ะ daddy เขากินไข่ค่ะ ไข่กับ อ่า bread bread and toast นะคะ น้องเดเนียล say hi ชิลึกน้องเดเนียล say hi ชิลึก <laughs> เดเนียลก็ได้เจ็ดเดือน วันนี้วันที่สิบสาม อีกสองวันก็จะเจ็ดเดือน โอ้ you going to seven month Daniel นี่ you go to seven month in two day <laughs> เจ็ดเดือนค่ะ คลานแล้วก็ อ่า คลานเร็วนะ ตกเตียงไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เนี่ย เนี่ยเห็นไหมพูดนะพูดนะพลิกตัวอะไรก็เร็วค่ะ เอาขึ้นรถเอ รถเดินนะเดินเร็วมากเลย ต้องคอยระวังต้องดูตลอดเลยไม่ให้คลาดสายตาเลยนะคะ ไม่งั้นนี่โอ้ ไม่งั้นนี่ ไปชนนู่นชนนี่ชนนั่นเลย น้องเดเนียลนะน้องเดเนียลนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วันนี้คุณแม่พาเดเนียลไปเที่ยวมาครับ นี่ เห็นไหมคะ ช่วยกันเลี้ยงกับพ่อเขา สองคนเหนื่อยมากเลย ช่วยกันเปลี่ยนแพมเพิร์สอาบน้ำป้อนข้าวอะไรทุกอย่าง อ่า you see oh you see mirror you see you you see yourself in mirror <laughs> you interested นั่นเห็นไหมคะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมแรงเยอะมากเลยค่ะ บืนบืนแต่ละเทือนี่บืนคักคักนะคะ บืนคักบืนแน่แผ่แห้งลูกซ้ายพี่น้อง ลูกซ้ายมีแห้งหลายขนาดเลยปุ่นน่ะ จะยืนแล้วปุ่นน่ะ ต่ำ ต่ำปากแม่ เจ็บขนาดเลย เอาหัวมาต่ำปากแม่ ใครตัวบ่ต่ำดังข่อยพี่น้อง ดังข่อยแห้งเสริมมา โอ้เจ็บ เจ็บพี่ศพเด้เดเนียลเอา เดเนียลเอาหัวมาต่ำดังแม่นี่ โอ้ยบักละเบิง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  โอ้ยมากิ่งมากล้องอยู่นี่แหละ มากิ่งมากล้องมากิ่งมากล้องอยู่นี่แหละ <laughs> มากิ่งมากล้องมากิ่งมากล้องอยู่นี่แหละ <laughs> เจ็บตรงนี้ โอ้ย ลูกเอาหัวมาต่ำตรงนี้แม่ แม่เจ็บแล้วนี่ลูกเจ็บพี่ศพโอ้ย